อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับเกม survivalcraft ตอนที่ 13 แล้วนะครับ อ่า วันนี้จะมาขอใช้อาวุธ ที่ทรงอานุภาพนะครับ อืม อันแรกคือปืนนี่แหละ แต่มันจะมีอาวุธที่แรงกว่าปืนอีกนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบปืนก่อนว่ามันแรงแค่ไหน แล้วจะมีอะไรที่แรงกว่าปืนอีก อ่า ทดสอบกับเจ้าหมาป่าเลย หมาป่านะครับ นัดเดียวจอดนะฮะ ไม่เชื่อลองดู อ่า ตัวนี้แล้วกัน ไอ้ไอ้ไอ้จะไปกัดกับเปลี่ยนหญ้าเหรอ อืม เจอปืนกูหน่อยเป็นไง จะหนีไปไหน นี่ เห็นไหมครับ นัดเดียวจอด อืม อ่า ตัวเดียวอาจจะไม่มั่นใจ ลองดูตัวต่อไป อยู่ในน้ำนั่นเอง เจ้าหมาป่า มาทดสอบปืนหน่อยสิ ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน โอเค ตามสูตรเลยนะครับ ดินปืน สำลีแล้วก็กระสุน อืม นี่ไง จอดครับ อ๋อ อีกตัวหนึ่งอยากจะมาลองเลยได้เลย เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ มาเลย มาเลย นัดเดียวจอด นี่ เห็นไหม เห็นไหม นัดเดียวจอด อ่า ต่อไปเรามาทดสอบกับสัตว์ที่ใหญ่ดีกว่า ใหญ่ที่สุดในแมปนี้ นั่นก็คือแรด <laughs> น้องๆช้างนั่นเองนะครับ แรด สุดยอดแล้วนะครับ ตัวมันใหญ่มาก <laughs> โอ้ เอาละ ผมว่ายังไงมันก็นัดเดียวไม่จอดนะครับ อย่างแรดต้อง สองถึงสาม นัด โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นัดเดียวไม่ระคายเคืองผิวเลย อ่า ถ้าเป็นหมาป่าตายไปแล้วนะ จะบอกให้ อ่า มาตัวเดิมตัวเดิมนัดที่สองครับ เล็งก่อน เล็งก่อน อืม เล็งก่อน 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 นี่ บาดเจ็บสาหัสครับแต่ไม่ตาย อ้าว มา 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 นัดที่สาม โอ้โห วิ่งหนีเหรอ เจ้าหนีไปไหน นี่ โอ้โห จอดครับ นัดที่สามจอด ไม่เกินสามนัดนะครับ อ่า ต่อไปเราจะไปดูอาวุธอีกชนิดหนึ่ง อ่า แรงกว่าปืนแน่ๆนะครับ ผมขอเอาปืนขว้างทิ้งไปก่อน จะไม่ใช้ละ นี่ไม่ต้องเสียดาย <laughs> บางคนเสียดายปืน ไม่ต้องเสียดาย เอา เอากระสุนอีก เอา เอาสำลีอีก อ่า ดินปืนเอาไว้ก่อนเนาะ โอเค อ่า มาดูวัตถุดิบก่อนว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ไปที่เตาเผาเลย เอาเหล็กมาหลอมก่อนฮะ เอาแร่เหล็กนะครับ เพื่อจะหลอมให้เป็นเหล็กนะครับ อืม แร่เหล็กนะครับ อืม เป็นเหล็กแบบนี้ อ่า เป็นแท่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไอ้แท่งแบบนี้ไปเผาต่อ ให้เป็นเหล็กยาวๆนะครับ อืม อืม แบบนี้ โอเค อ่า แท่งแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อดี อ๋อ เอาละ ทำเชือกนะครับ ทำเชือก อืม ทำเชือก อ่า แบบนี้นี่เอง ใครก็ทำได้นะครับ อืม อืม โอเค เชือกเสร็จแล้ว อืม เริ่มแล้วล่ะ เอาละ เห็นยัง เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้คืออะไร จบด้วยไม้ นี่ไงหน้าไม้ครับ อืม ไม่ใช่ธนูนะครับ มันรุนแรงกว่าธนูนะฮะ อ่า แล้วมันจะสู้ปืนได้ไหม มันอยู่ที่ลูกศรนะครับ อืม อ่า แบบนี้นะครับ รับรองแรง <laughs> ยังไม่จบนะครับ อ่า ยัง ยังไม่จบ เอาตัวเดิม อัดด้วยดินปืน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ถ่าน อ่า ดินปืนตัวนี้ อ่า หัวแดงๆแบบนี้นะครับ รุนแรงนะครับ ระเบิดเป็นไฟเลยนะครับ อืม แต่อยากจะทดสอบกับแรดสิ เมื่อกี้ เออลองใช้ปืนประมาณสามนัดนะครับ แต่อันนี้ล่ะ จะใช้สักกี่นัด อ่า ผมว่ายังไงไม่น่าเกินสองนัดนะแรด อืม ไป โอเค ไปไหนหมดครับแรด ไปไหนหมด อืม มาทดสอบอาวุธที่ทรงอานุภาพหน่อยสิ อยู่ไหน แอะ ไหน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 อยู่ในน้ำ อืม อ้าว โอเค เอาใส่แล้วครับ อืม ต่อไปก็มีหน้าที่เล็งอย่างเดียวนะ โอ้ฮ่าฮ่า โชว์ซะหน่อยสิว่าเราหล่อขนาดไหน อืม เอาละ เอาละ นี่ โอ้โห ไฟไหม้ครับ แต่ไม่เป็นอะไรนัดแรกนะฮะ โอ้โห ขออีกนัดสิ อีกนัดหนึ่งสิ โอ้โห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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไม่เหลือครับ <laughs> สองนัดครับ นัดแรกอาจจะเจ็บนะครับ บาดเจ็บ อืม นัดที่สองไม่เหลือครับ อืม มา เอาตัวต่อไปนะครับ อืม ตัวเดียวยังไม่มั่นใจว่ามันจะแรงพอไหม ดูตัวต่อไป อืม ไม่เกินสองนัดนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นปืนก็ประมาณสามนัด เฮ้ย ไปไหนหมดแล้วแรดเอ้ย เจ้าแรด เฮ้ย จะมืดแล้วอะโอ้ คืออยากจะทดสอบอีกสักตัวหนึ่งอะอืม เป็นอุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วแม่นึกว่าปลา <laughs> โอเค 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 มา นี่ โอ้ย ไฟไหม้ <laughs> แม่ กระเด็นมาถึงเราเลย โอ้โห เอาใหม่ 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 โอ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว ขอ เออ ใส่ลูกศรก่อน อ่า ขอแก้ตัวหน่อยนะครับ มา นี่ โอ้โห ไหม้เราด้วยอ่ะ กระเด็นถึงเราด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่รอดครับ สองนัดครับ จมอยู่ใต้น้ำแล้วครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับอาวุธที่ทรงอานุภาพนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยมไหมครับ อืม เฮ้ย อ่า เมื่อกี้ สองตัวแล้วใช่ไหม ขออีกตัวหนึ่งครับ เพื่อความมั่นใจนะ แต่ก็มืดนะ พอจะเห็นเนาะ นี่นัดแรกเหมือนเดิมครับ อืม บาดเจ็บครับ แต่ไม่เป็นไร อือ ขอนัดที่สองครับ อ้าว <laughs> ตัวนี้นัดเดียวครับ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับว่ามันอานุภาพรุนแรงขนาดไหน อาวุธที่รุนแรงกว่าปืน นั่นก็คือ หน้าไม้นั่นเอง ลูกธนูไฟ <laughs> โอเคครับ ถ้ายังไงก็ เรียกร้องได้นะครับ ว่าจะให้ คราฟเรื่องอะไรนะฮะ คราฟทำอะไรก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม